ทั้งที่มีตาฮาลาลและไม่มีตาฮาลาลอันไหนที่เราคิดว่าเรามั่นใจทานได้เอาเฉพาะที่มั่นใจว่าทานได้แน่นอนช่วยช่วยกันเลือกครับ แยกออกมาต่างหากแล้วก็
ครับผม
ครับ โอเคนะครับก็ฐานนี้ก็เรื่องของ วิธีการเลือกซื้ออาหารตามหลักการอิสลามนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยอาหารทั้งหมดเนี่ยฮาลาลยกเว้นสิ่งที่ถูกยกเว้นในบางอันที่ถูกระบุไว้นับได้คือจำนวนที่นับได้ เพราะฉะนั้นอาหาร ที่มันมีปัญหาคืออาหารส่วนน้อยแต่ว่าวิธีการเลือกของเราเนี่ย สมมติถ้าเกิดเราเข้าร้านอาหารให้เข้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราก็เลือกก่อนสิ่งที่เราต้องคิดก่อนก็คือว่าอาหารเนี่ยมันเป็นอาหารประเภทไหน ถ้าเป็นธรรมชาติ นะครับ อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมี น้ำเปล่าน้ำผึ้งเกลือข้าวสารเนี่ยไม่จำเป็น นะครับอันนี้มีถึงมีไปมันก็ไม่ได้ทำให้มันอะไรขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองคือว่าถ้าเกิดว่าอาหารที่มันมีปัญหาเช่นเยลลี่เนื้อสัตว์หรือว่า ไขมันอะไรที่มันมีไขมันหรือว่าอะไรที่มันมีสารต่างๆที่มันน่าสงสัยเนี่ย ทำยังไงขั้นที่สองถ้าขั้นแรกเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วแต่ถ้าเกิดเราจะซื้อไก่เราจะซื้อเยลลี่ซื้ออะไร คำตอบก็คือว่าถ้ามีตาฮาลาลก็คือจบ หมายถึงว่าถ้ามีตาฮาลาล อ่าอย่างนี้ เยลลี่อาจจะมีจากหมูก็ได้จากอะไรก็ได้ถ้ามีตาฮาลาลก็จบนะครับ
Why
อย่างอย่างนี้มีมีไหมครับ ไม่มีอาจจะมีคำอธิบายแต่ละชิ้นนะอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากไขมันจากพืชจากพืชก็ได้จากสัตว์ก็ได้ไม่มีตาฮาลาลข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ผงชูรสซึ่งสกัดมาจากอะไรก็ไม่รู้อันนี้มีตาฮาลาล โอเค อันนี้ก็ยี่ห้อเดียวกัน แต่ไม่มี แสดงว่านอกจากเราเรารู้ว่ายี่ห้อนี้เป็นตาฮาลาลแล้วเนี่ยก็ต้องพลิกดูตลอดเวลาผู้บริโภคมุสลิมเนี่ยไม่ใช่แค่หยิบมาว่าราคาเท่าไหร่แต่ก็หยิบมาแล้วก็พลิกดูนี่คือขั้นตอนของผู้บริโภคมุสลิมอ้ายมีฮาลาลใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้ว่าพลิกดูทีเดียวแล้วก็สองปีเนี่ยไม่ดูเลยเพราะว่ามันอัปเดตตลอด อันนี้ เคยมีเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว ก่อนนั้นประมาณปีที่แล้วก็ไม่มีไม่มีมีแล้วก็ไม่มีก็คือมันเปลี่ยนตลอดนะครับ สิ่งที่เราสงสัยให้ดูตาฮาลาลส่วนสิ่งที่ ไม่น่าสงสัยและไม่มีตาฮาลาลที่มันไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะเช่นน้ำหวานเช่นขนมปังเช่นอะไรเงี้ยก็ใช้วิจารณญาณผู้บริโภคมุสลิมทุกคนมีสิทธิ์ในการ ตัดสินใจว่าอะไรที่เราจะบริโภคได้บริโภคไม่ได้ด้วยหลักการอย่างเงี้ยครับง่ายๆธรรมชาติกินได้เลยมีปัญหาอะไรที่มันน่าสงสัยดูตาฮาลาล นี่อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะตาฮาลาลเนี่ยไอ้นี่มันโรงงานจาก สระสมมตินะครับของสระบุรีแล้วก็ผมรู้ว่าอิหม่ามไม่เคร่งแล้วไอ้นี่มันมาจากสระบุรีลพบุรีแล้วก็โรงงานเนี่ยมันผู้คุมมันล้างมือหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกินอะไรเลย คือเราคิดว่ามีผู้รับอามานะของเราแล้วก็คือคนที่เขาตรวจเนี่ยเขารับอามานะเขาพยายามความสามารถของเขาหน้าที่ของเราคือโดยสติปัญญาเนี่ยตาฮาลาลนี่คือตรวจส่วนผสมแล้วตรวจอะไรแล้วเพราะฉะนั้นสุดความสามารถของเราคือดูตาฮาลาลจบนะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ง่าย คราวนี้เนี่ย ผมจะเป็นแต่ละ คราวนี้ตาฮาลาลก็มีทั้งตาฮาลาลที่ตาฮาลาลจริงๆแล้วก็ตาฮาลาลที่ อ่า ตาฮาลาลที่มันไม่ จริงตาฮาลาลจริงๆก็จะเป็นอย่างนี้อ่าตาฮาลาลจริงๆก็จะมีสามส่วนเนี่ยสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีในเรื่องของคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทย แล้วก็มีตัวเลขตัวเลขก็มีสองแบบแบบนี้สิบสามหลัก อาจจะไม่ต้องรู้ความหมายว่าคืออะไร หรือ ศูนย์ สาม สองทับสองห้าสี่สาม อ่าเคยเจอใช่ไหมครับถ้าไม่มีอีกแบบสองแบบใช้ได้เหมือนกัน อ่าแต่คราวนี้เนี่ย บางคนบางผลิตภัณฑ์เนี่ยทำแบบนี้ <laughs> เป็นไปได้สองอย่างคือเขามีทะเบียนแต่เขาไม่ใส่ กับเขาก๊อปมาใส่ ส่วนใหญ่จะเป็นอันที่สองเพราะคนที่มีทะเบียนเนี่ยเขาภูมิใจที่จะวางอยู่แล้วว่าเขามีรหัสอะไรไอ้ของฝากเนี่ยบางทีก็มีอย่างนี้ หรือมีแค่นี้ ก็คือรู้ว่ามุสลิมเห็นนะกินแต่ว่าถ้ามุสลิมไม่ระวังอ่ะไม่เห็นรหัสเนี่ยคือรหัสเนี่ยมันเช็คได้ว่าปลอมหรือไม่ปลอมเพราะฉะนั้นก็คือสามอย่างนี้ครับส่วนนี้ก็คือเป็นข้อมูลใหม่ที่เราต้องระวังอันนี้ตาฮาลาลเนี่ย ถ้ามาเลเซียก็เป็นแบบนี้ถ้าอินโดก็เป็นแบบนี้แต่ถ้ามาจากอินโดแล้วเป็นแบบนี้เนี่ย แสดงว่าไม่ใช่แล้ว ก็คือมัน มันมีปัญหานะครับก็คือตาฮาลาลที่เป็นทางการเนี่ยสามประเทศที่ที่เราจะเห็นบ่อยมากเลยคือมาเลสิงคโปร์ อ่า
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียอินโดนีเซียก็จะเป็นของเยอะแยะไปหมดมาเลจะเป็นขนมคุกกี้แล้วก็กาแฟอะไรต่างๆเนี่ยกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็ขนมของกินนะ
เนเธอร์แลนด์ ขนมผงก็เป็นของนิวซีแลนด์ออสเตรเลียที่จะมีเยอะ
ครับ คราวนี้เนี่ยโอเคเราเรื่องตาใช่ไหม แล้วเรา เราดูแต่ละกรณีอย่างอันเนี้ยมันเป็นนมที่มันผสมสูตรอะไรต่างๆเนี่ยให้ปลอดภัยเนี่ยดูตาฮาลาลซึ่งมันก็มี บางทีเราอาจจะคิดว่าไอ้นี่มันน่าจะมีนะหรือจะไม่มีเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยไอ้ที่มันเป็นส่วนผสมหลากหลายเนี่ยเพราะว่าในฉลากเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่าในฉลากเนี่ยเขาบอกไม่หมด แล้วก็ใส่เจลาตินไปนิดนึงนะเอายาบอกถ้าน้อยไม่ต้องบอกอันนี้เราอ่านเนี่ยเอ้ยไม่มีหมูนี่แต่มันไม่ใช่อ่ะเพราะจริงๆแล้วมันมีแต่เขาไม่บอกเพราะมีนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยฉลากเขาไม่ได้บอกอะไรมาหมดแต่คนที่ตรวจเนี่ยเขาจะเห็นหมดเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับที่ที่มาที่ว่าฉลากเราเชื่อได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นเราดูตาฮาลาลเนี่ยมั่นใจกว่ามีตาฮาลาลนะเราก็ทานอันนี้ก็ทานได้อันนี้ทานได้ทานได้ทานได้อันนี้ไม่ทานเพราะว่ามันไม่มี อันนี้ก็เหมือนจะได้แต่ไม่ใช่นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเนยเนยเขาเรียกว่าอะไรนะ เนยเนยเทียมอะ butter มันมี butter มาการีนอะเทียมที่มันจากไขมันพืชไขมันสัตว์ใช่ไหมครับแล้วก็ ชีสที่มาจาก นมแท้ๆใช่ไหม และไอ้พวกนี้เนี่ยมันมาจากไขมันพืชแล้วก็ไขมันสัตว์แสดงว่ามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นต้องมีตาฮาลาลถ้ามันไม่มีก็ ก็วางนะครับแต่ถ้าเป็นชีสเนี่ยมันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าซอฮาบะห์เนี่ยเคยยึดเมืองเมืองหนึ่งที่ ที่เป็นไม่ใช่มุสลิมอ่ะแล้วเขาก็ทำชีสไว้ในโกดังซอฮาบะห์ก็ไปทานกันโดยไม่ต้องตรวจสอบก็หมายถึงว่าชีสทั้งๆที่ว่าโดยทางเทคนิคก็รู้ว่ามันใช้กระเพาะหมูในการใช้น้ำย่อยจากกระเพาะหมูในการทำชีสนะก็ซอฮาบะห์ปฏิบัติอย่างนี้เป็นเป็นมติของซอฮาบะห์ก็แสดงว่าถ้าชีสแท้ๆเนี่ยเราไม่ต้องดูตาฮาลาล ก็เป็นความง่ายในเรื่องศาสนา ครับอาจจะมีทัศนะอื่นแต่ว่าทัศนะนี้ก็มีซอฮาบะห์ทำส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเรื่องของเป็นเบเกอรี่เป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช็อกโกแลตมันก็จะเกี่ยวกับความมันวาวเกี่ยวอาจจะไม่ใช่ตัวนี้อย่างเช่นเค้ก เค้กที่มันเป็นปอนเป็นเค้กก้อนใหญ่ๆเค้กช็อกโกแลตเนี่ยก็ต้องพรมเหล้าต้องใส่ ลูกเชอรี่ที่แช่เหล้ามาอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยอย่างลูกเชอรี่อย่างเค้กเบเกอรี่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีตาฮาลาลนี่ก็คือก็จบเลยเพราะว่าโดยปกติแต่สูตรเขามันมีนะครับอันนี้ก็เบเกอรี่อะไรพวกนี้ก็ก็เรามียี่ห้ออื่นเยอะแยะผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงเนี่ยถึงอาจจะไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ยก็คือว่า เรามียี่ห้ออื่นอยู่มากมายที่ให้กินขนมเราไม่กินยี่ห้อนี้ก็กินยี่ห้อนั้นได้นะครับอันนี้เป็นขวัญใจรถเข็นขายของนะครับ รสดีนะครับ ไม่รู้ไม่ได้ภูมิใจนะคือ เขาใช้กันนะครับ คือคานอรสดีเนี่ยใช้ถ้าเป็นประเทศมาเลเซียอาจจะใช้ได้นะ อันนี้มันผลิตหมูด้วยแล้วก็ไม่มีฮาลาลไม่มีอะไรเลยเขาก็คงไม่ต้องมีความคิดว่าจะแยกเอ๊ะรสหมูมันสกัดอาจจะไม่ใช่หมูอาไก่ฮาลาลฮารอมก็ไม่รู้เมื่อกี้เขาเพิ่งพูดเมื่อเช้าอันนั้นก็คืออันเนี้ยแน่นอนว่ามัน ต้องหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งอยู่แล้ว ก็ถ้าเจอแม่ค้าอะไรใช้รสดีก็บอกเนี่ยอันนี้โมโต๊ะก็ได้อะไรก็ได้ฮาลาล มาม่าเนี่ย อ่าเคยมีฮาลาล แล้วก็หายไป พอพูดถึงมาม่านึกถึงอะไร หมูสับ มาม่าก็ต้องหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ก็เหมือนกัน ถ้ามาม่าต้มยำกุ้งมีฮาลาลมันรู้สึกไงอะ เหมือนอะไรนะ เอ่อ เบียร์ช้างออกแบบออกเบียร์ฮาลาลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรแบบมันก็ฮาลาลนะแต่มันเออเบียร์ช้างอะเบียร์ช้างอะไรเงี้ยนะ ก็คือก็คืออารมณ์แบบนี้นะครับ ปัญหาคือว่ามาม่าเนี่ย มันมี มาม่าแบบซองกับแบบถ้วย มีแบบมาม่ามาม่าแบบถ้วยก็มีหลายขนาดใช่ป่ะ ที่มันได้ฮาลาลคือมาม่าต้มยำกุ้งน้ำใส ขนาดกลาง ถ้าขนาดเล็กไม่ฮาลาล ถ้าน้ำข้นไม่ฮาลาล ถ้าเป็นถ้วยไม่ใช่ถ้วยไม่ฮาลาล ลองนึกภาพดูว่าเราบอกเด็กว่าไอ้น้องไปซื้อมาม่าต้มยำกุ้งน้ำใสแบบถ้วยขนาดกลางให้หน่อย แล้วเด็กมันจะหยิบยังไงครับ <laughs> อะไรนะบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันความสับสนปัญหาที่เราที่เราที่เราไม่แนะนำให้ซื้ออย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าบอกว่าซื้อได้ แล้วก็ซื้อได้แล้วก็เขาก็ไม่ดูอีกว่าเฮ้ยมันหายไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยกินไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องความสับสนที่เราให้หลีกเลี่ยง เพราะว่ามันก็มีบะหมี่อื่น เอฟ เอฟ อะไรเยอะแยะไปหมดที่เราให้เลือกนะครับ อันนี้ก็โดยปกติก็ถามนักวิทยาศาสตร์แล้วก็บอกว่าโดยปกติก็เป็นสารให้ความหวานธรรมดาอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็มีอะไรชัด นอกจากอย่างที่บางดาวุฒบอกว่า ขึ้นสไลด์ว่าบางยี่ห้อมีปัญหา โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยอาหารปกติที่มันไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยกินได้นอกจนกว่าจะมีหลักฐานว่าพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมีปัญหาให้หยุดกินนะ ส่วนอันนี้ อันนี้มันก็กรณีเทียบกับเฮฮูบอยเฮฮูบอยเนี่ยมันเป็น น้ำหวานที่มันใส่สีใส่ น้ำตาลใส่อะไรอย่างเงี้ยมีข่าวว่าใส่เจลาติน อ่า ก็แล้วก็แล้วก็ พิสูจน์ด้วยการเอาข้อมูลจากการยืนยันจากพนักงานมุสลิม อันนี้คือข้อที่หนึ่งสร้างความน่าเชื่อถือได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือดรวินัยเข้าหลักแล้วไม่มี เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ก็เทียบเท่าตาฮาลาล ถึงเขาไม่ได้ขอฮาลาล ก็อย่างที่บอกคือตาฮาลาลเนี่ยเป็น ทางเลือกไม่ใช่ทางเดียวหมายถึงว่า บางอย่างที่มันมีข้อสงสัยแต่มันไม่มีตาฮาลาลแต่ถ้ามีข้อพิสูจน์แล้วเนี่ย เราก็ทานได้เฮบูบอยทานได้เพราะว่ามีผลแลบตรวจแล้วยืนยันแล้วคนผู้เชี่ยวชาญยืนยันแล้วไม่มีพนักงานมุสลิมเยอะแยะไปหมดแล้วก็หัวหน้าโรงงานก็เป็นมุสลิมอันนี้จบ แล้วก็มันทั้งโรงงานก็มีแต่น้ำหวานอ่าส่วนฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์เนี่ย อ่าเพิ่งได้ข้อมูลใหม่จากบางดาวุฒอ่ามันมีเรื่องการผลิตมีเรื่องอะไรแล้วก็มีไส้หมูมีอะไรอย่างเงี้ย ข้อมูลที่เรามีที่มันจะพอยืนยันถึงความฮาลาลได้คือมีพนักงานมุสลิมคนหนึ่งบอกว่ากินได้ มีแค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำให้หลีกเลี่ยง เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลพอที่จะบอกกับคนอื่นไม่มีไม่มีอะไรยืนยันแล้วนอกจากคำพูดของพนักงานคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็นี่ก็คือวิธีการเลือกนะครับ ก็ มันก็จะมีสถานะของอาหารเนี่ยที่ให้เป็นคะแนนเนี่ยฮารามชัดเจน เล็กกับหมู อ่า ฮารามในบางที่แต่ไม่ฮารามในบางที่อย่างเช่น เครื่องดื่มชนิดหนึ่งมีแอลกอฮอล์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไป ไปประเทศนี้บอกว่ากินได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กินได้ประเทศนี้บอกไม่ได้มันสูงไปต้อง ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับมาตรฐานในแต่ละอันแต่ฮิมายะฮ์ก็จะมีมาตรฐานหนึ่งที่เวลาเราจะชี้แจงเนี่ยก็จะอ้างอิงทัศนะทางหลักทางศาสนานะครับ อ่า นี่นะครับแล้วก็ อ่าเรื่องฮารอมนะปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยที่สองคือน่าสงสัยเช่น อ่า เบเกอรี่อย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันมีเหล้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนไม่ว่าทางใดทางหนึ่งอาหารทะเลที่เขาทำที่เป็นต่างศาสนิกเนี่ยดับคาวใช้เหล้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือรู้กันทั่วพ่อครัวก็รู้กันทั่วอันนี้หลีกเลี่ยง ก็คือไม่ไม่ต้องบอกว่าเอ้ยพิสูจน์เข้าแลบแล้วร้านนี้กินไม่ได้ไม่ต้องหรอกเพราะเรารู้ว่าโดยทั่วไปอ่ะใครๆก็ใช้กัน นะครับอันที่สามก็คือมีข้อสงสัยมีข่าวลือ มันก็ไม่อาจจะเป็นน้ำหนักให้เราต้องทิ้งซะทีเดียวอย่างเช่น เฮ้ยเขาว่าร้านนี้ใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยก็ฟังไว้แต่ว่าไม่ต้องไป ก็ตื่นตูมอะไรมากก็คือเราก็ฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับอันนี้คือเรื่องของการเลือกบริโภค เขาไม่ได้บอกว่าหมดเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลครับเผื่อจะมีข้อซักถามอะไร อ่าอันนี้กรณีสุดท้ายก็คือ ชิ้นเล็กไม่มีแต่ชิ้นใหญ่แต่ห่อใหญ่มีบางทีเราไปซื้อของอ่ะเขาแยกขายโชห่วยก็แกะขายชิ้นละบาทสองบาทเลยอ้าวไม่มีฮาลาลเขาก็หยิบมาให้ดูอันไงบางทีก็ถามหาห่อก็ได้ นะครับ อย่างบางอย่างอย่างยี่ห้อนี้ก็คือแบบโอ้โหมั่นใจมากฮอนเนี้ย มีฮาลาลแปะทุกเม็ดเลย <laughs> โอ้โหพยายามมาก คือซื้อมันห้าบาทนะมันก็แปะให้ทุกเม็ดเลย <laughs> คือให้รู้ว่าคุณไม่ต้องไปพลิกดูซองหรอกเพราะว่าเรามันเรามีให้หมดอะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เผื่อว่าใครจะมีข้อซักถามอะไร เหลืออีกเจ็ดนาที.